จุดเริ่มต้นจากพลังแกนนำในชุมชนบ้านค้อ หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น การทำงานเพื่อให้เกิดชุมชนปลอดภัย เริ่มต้นจากการอาศัยความร่วมมือ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลบ้านค้อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านป่าปอ สถานศึกษา พระผู้นำชุมชน กลุ่มอสม และผู้นำเยาวชน ช่วยในการขับเคลื่อนจนทำให้ชาวบ้านเห็นด้วยกับโครงการ และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับแกนนำของชุมชน ที่จะให้เกิดชุมชนปลอดภัยขึ้น การทำงานของโครงการเริ่มต้นจากการสำรวจข้อมูลที่เป็นปัญหาทั้ง 4 ด้านคือ 1. จุดเสี่ยงในชุมชน 2. ปัญหาด้านการจราจร 3. ปัญหาด้านอาหารและยา 4. ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งทำให้ทราบข้อมูลของปัญหาทั้งหมด โดยหนึ่งในปัญหาที่สำคัญที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนั่นคือ ปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดการจมน้ำของชาวบ้านในชุมชน เนื่องจากพบว่ามีจุดเสี่ยงที่เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ของหมู่บ้าน ไม่มีรั้วกั้น และอยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลพรสวรรค์ อีกทั้งจากข้อมูลในอดีต เคยมีชาวบ้านมาหาปลาในสระน้ำแห่งดังกล่าว ได้เสียชีวิตจากการจมน้ำ1คน และพบว่ามีปัญหาการจมน้ำอีก1ราย คือมีเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปี ตกถังน้ำในห้องน้ำเสียชีวิต1คนด้วย จากข้อมูลที่พบทำให้ชุมชนเกิดความตระหนักถึงภัยอันตรายจากการจมน้ำที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนในชุมชน ดังนั้นจึงได้หาแนวทางในการป้องกัน ร่วมกันโดยชุมชนคิดวางแผนร่วมกัน โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เป็นผู้ให้การสนับสนุนทางด้านวิชาการ และนำเสนอข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ การแก้ปัญหา โดยแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ การปรับปรุงทางกายภาพ และการอบรมแกนนำในการช่วยเหลือชีวิตคนจมน้ำ โดยในส่วนแรกคือการปรับปรุงทางกายภาพแกนนำชุมชน นักเรียน ครู และชาวบ้านในชุมชน ร่วมกันขุดหลุมฝังเสา และล้อมรั้วรอบสระน้ำประมาณ 1 กิโลเมตร เพื่อป้องกันเด็กลงมาเล่นน้ำที่อาจส่งผลให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ และในส่วนที่ 2 คือการอบรมแกนนำชุมชน ในการช่วยเหลือชีวิตคนจมน้ำ ซึ่งเป็นครั้งแรกของจังหวัดขอนแก่น ที่มีการอบรมเชิงปฏิบัติการในการช่วยเหลือชีวิตคนจมน้ำ โดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมการอบรมในครั้งนั้นคือ เยาวชนและแกนนำชุมชนของบ้านค้อจำนวน 40 คน ผู้ที่เข้าร่วมการอบรมจะได้รับความรู้ในการช่วยเหลือคนจมน้ำและการปฐมพยาบาล ฟื้นคืนชีพ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยมีภาคทฤษฎี 1 วัน และภาคปฏิบัติที่ต้องลงฝึกในสระว่ายน้ำอีก 2 วัน รวมทั้งหมด 3 วัน ซึ่งมีทีมวิทยากรหลักจากโรงพยาบาลขอนแก่น และอาจารย์จากโรงเรียนขามแก่นนคร มาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ โดยในวันสุดท้ายของการฝึกอบรม ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่น ในการมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมในครั้งนี้อีกด้วย จากการติดตามข้อมูลการเสียชีวิตจากการจมน้ำ หลังจากการดำเนินการ ทั้งการปรับปรุงทางกายภาพ และการอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับแกนนำชุมชน ซึ่งผู้ผ่านการฝึกอบรม ได้มีการนำเอาความรู้และทักษะไปใช้ในการป้องกันตนเองและบุคคลในชุมชน ตลอดจนถึงการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังด้านสิ่งแวดล้อมให้มีความปลอดภัย จึงพบว่าไม่มีชาวบ้านในชุมชนที่เสียชีวิตจากการจมน้ำเลย และจากการรวมพลังของชุมชนในการขับเคลื่อนให้เกิดชุมชนปลอดภัยทำให้ชุมชนบ้านค้อได้รับรางวัลชนะเลิศในงานมหกรรมสุขภาพของตำบล และเป็นชุมชนต้นแบบในการดำเนินการชุมชนปลอดภัย จากความสำเร็จของการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดชุมชนปลอดภัยของชุมชนบ้านค้อในปี 2554 ดังกล่าว ทีมคณะทำงานได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของหลักสูตรการช่วยเหลือชีวิตคนจมน้ำ เนื่องจากว่าในแต่ละปีจะพบว่ามีข่าวเกี่ยวกับเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำในช่วงปิดเทอม และจากข้อมูลสถานการณ์การจมน้ำของประเทศไทยพบว่า การจมน้ำเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี โดยในแต่ละปีมีเด็กไทยเสียชีวิตจากการจมน้ำเกือบ 1,500 คน หรือเฉลี่ยวันละ 4 คน และในจังหวัดขอนแก่นเฉลี่ยปีละ 45 คน ซึ่งเป็นอัตราที่สูง ดังนั้นในปี 2556 จึงได้มีการขยายไปยังสถานศึกษา 2 แห่งที่อยู่ในเขตชนบท และในเขตเทศบาลนครขอนแก่นคือ โรงเรียนบ้านทุ่ม และโรงเรียนสนามบิน เนื่องจากว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านทุ่มเคยมีเด็กนักเรียนที่เสียชีวิตจากการจมน้ำประมาณ 1-3 ราย และบริเวณของโรงเรียนสนามบินมีสระว่ายน้ำ ซึ่งมีความเสี่ยงที่เด็กอาจจะแอบลงเล่นน้ำในช่วงวันหยุดหรือวันที่ไม่มีครูดูแล ให้นักเรียนได้เข้ารับการฝึกอบรม เชิงปฏิบัติการหลักสูตรการนำว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด และช่วยเหลือคนจมน้ำเพื่อให้เป็นโรงเรียนต้นแบบในเรื่องความปลอดภัยจากเด็กจมน้ำต่อไป การอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรแกนนำว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด และช่วยเหลือคนจมน้ำ เป็นหลักสูตรที่จัดขึ้นสำหรับกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี ของโรงเรียนบ้านทุ่ม และโรงเรียนสนามบิน โดยหลักสูตรจัดขึ้น 3 รุ่น คือ รุ่นที่ 1 ที่โรงแรมโคสะ กลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนของโรงเรียนบ้านทุ่ม รุ่นที่ 2 ที่สนามกีฬาจังหวัดขอนแก่น กลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนของโรงเรียนบ้านทุ่ม 45 คน และรุ่นที่ 3 ที่โรงเรียนสนามบิน กลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนของโรงเรียนสนามบิน 50 คน การฝึกอบรมมีทั้งหมด 2 วัน เป็นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติของการช่วยเหลือคนจมน้ำ และการปฐมพยาบาล ฟื้นคืนชีพเบื้องต้น จากทีมวิทยากรที่มาจากโรงพยาบาลขอนแก่น และอาจารย์จากโรงเรียนขามแก่นนคร ผู้เข้าร่วมการอบรมจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการว่ายน้ำในท่าพื้นฐาน การช่วยเหลือคนจมน้ำด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งการจะเลือกใช้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนจมน้ำชนิดใดนั้น ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือบริบทของแต่ละพื้นที่ ว่าจะหาอุปกรณ์ชนิดใดในการช่วยเหลือคนจมน้ำได้ นอกจากนี้ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน เพื่อช่วยเหลือคนจมน้ำเบื้องต้น ก่อนที่จะนำส่งไปยังสถานพยาบาล หรือได้รับการดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์ต่อไป ซึ่งหากมีการปฏิบัติที่ถูกต้อง จะทำให้คนจมน้ำมีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดเพิ่มขึ้น ดังนั้น นักเรียนที่ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการของหลักสูตรนี้ จะเป็นแกนนำของเยาวชน ในการช่วยเหลือคนจมน้ำ และแนะแนววิธีการช่วยเหลือคนจมน้ำอย่างถูกต้องให้กับบุคคลที่อยู่ใกล้ชิด ว่าเมื่อเห็นคนจมน้ำแล้ว การปฏิบัติที่ถูกต้องควรปฏิบัติอย่างไร เพราะจะเห็นได้จากข่าวที่การรายงานว่ามีเด็กจมน้ำแล้วเด็กอีกคนที่เป็นเพื่อนหรือพี่น้องกัน กระโดดลงไปช่วย แล้วทำให้เด็กทั้งสองคนจมน้ำและเสียชีวิตด้วยกัน ซึ่งวิธีการดังกล่าวเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง รวมพลังแกนนำช่วยเหลือคนจมน้ำ หลังจากที่เสร็จสิ้นการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติของหลักสูตร แกนนำว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด และช่วยเหลือคนจมน้ำ นายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัย ผู้อำนวยการศูนย์อุบัติเหตุและวิกฤตบำบัด ได้เป็นเกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนแกนนำที่ผ่านการอบรมในครั้งนี้ด้วย